เคยคิดกันไหมครับว่า หลักการช่วยชีวิตที่เราเคยเชื่อและใช้กันมานานเนี่ยอาจจะถูกพลิกโฉมได้ด้วยการค้นพบเพียงแค่ครั้งเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของศาสตร์หยวนสือเตี่ยนครับ กับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมากๆ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองสถานการณ์ฉุกเฉินไปเลยก็ได้ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ถ้าเกิดว่ามีคนล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเลย เราจะช่วยเขายังไงดี คำตอบของคำถามนี้แหละครับสำหรับคนที่ใช้ศาสตร์หยวนสือเตี่ยนเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ มันเปลี่ยนไปได้ยังไง แล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยน โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นลงมือช่วยใครได้เนี่ย สิ่งแรกสุดเลยก็คือ เราต้องประเมินสถานการณ์ให้ถูกก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่านี่คือภาวะฉุกเฉินจริง ๆ ในมุมของหยวนสือเตี่ยนคำตอบมันอยู่ที่การสังเกตสัญญาณสำคัญสำคัญเหล่านี้ครับ ในหยวนสือเตี่ยนเนี่ยเขาให้เรามองหาสัญญาณหลักๆ อยู่ 3 อย่างครับ คือเอียงที่อาการจะคล้ายๆสโตรกสั่นก็คืออาการชักเกร็งต่างๆ แต่อาการที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ เปรียบเหมือนสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดเลยก็คือเงียบครับ การที่คนคนหนึ่งล้มลงไปแล้วไม่มีการตอบสนองใด ๆ เลยเนี่ย ภาวะนี้ทุกวินาทีมีค่าจริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี่มันเป็นยังไง เราต้องย้อนกลับไปดูแนวทางเดิมกันก่อนครับ ซึ่งเป็นจุดที่หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการกดนวดที่หลังเป็นหลักเลย และแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ ในปี 2018 ก่อนหน้านั้นเนี่ยทฤษฎีจะเน้นไปที่จุดปฐมเหตุบนแผ่นหลังเป็นหลักเลย แต่พอหลังจากปีนั้นมา ได้เกิดการปฏิวัติแนวคิดครั้งใหญ่เลยครับ โดยมีการนำเอาตำแหน่งเสียหาย เข้ามาเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาไปเลย ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ แนวทางเดิมมันจะเหมือนกับการที่เราไปกดสวิตช์ไฟที่ผนัง ซึ่งก็คือบนหลัง เพื่อจะไปเปิดไฟในอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็คือส่วนอื่นของร่างกาย ซึ่งมันก็ได้ผลดีนะครับในหลาย ๆ กรณี แต่แนวทางใหม่บอกว่า เฮ้ย บางทีเราต้องไปซ่อมที่ตัวหลอดไฟโดยตรงด้วย นั่นก็คือตำแหน่งเสียหาย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่วิธีเดิมมองข้ามไป และนี่แหละครับ พระเอกของเรื่องราวในวันนี้ ตำแหน่งเสียหาย มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เคยขาดหายไป ซึ่งอาจารย์จางได้ค้นพบ และก็ตระหนักถึงความสำคัญของมันอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำว่าต่างที่กันก่อนนะครับคำนี้จะหมายถึงจุดที่อยู่บนหลัง ที่เรากดเพื่อรักษาอาการทั่ว ๆ ไปที่ไม่ฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นเวลาเราปวดเมื่อยแขน หรือรู้สึกชาที่ขา เราก็จะไปกดที่หลังแทน แต่ในทางตรงกันข้ามเลย ตำแหน่งเสียหายคือจุดเกิดเหตุจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อ หรือที่สำคัญกว่านั้นคือ บริเวณหน้าอกแล้วก็ศีรษะของคนที่หมดสติไป จุดนี้มันไม่ใช่เรื่องของอาการปวดเมื่อยแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้มาง่าย ๆ เลยนะครับ อาจารย์จางเคยพูดไว้ว่า ผมกำลังเดินไปในอีกเส้นทางหนึ่งที่แตกต่างออกไป เส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดินมาก่อน ความเศร้าในใจก็กลายมาเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับว่า การเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบนี้มันยากลำบากขนาดไหน เอาละครับ พอเข้าใจทฤษฎีกันแล้ว คราวนี้เรามาสู่ภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า นี่คือขั้นตอนการช่วยเหลือฉุกเฉิน ฉบับปรับปรุงใหม่ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลย ขั้นตอนใหม่เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำตามได้ทันทีแบบไม่ต้องลังเลเลยครับ คือเราจะเริ่มจากศูนย์กลาง ก็คือหลังส่วนบนเสมอ ถ้ายังไม่มีการตอบสนอง ค่อยไล่ไปที่หน้าอก และสุดท้ายคือศีรษะ ย้ำนะครับว่าลำดับนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการไล่เช็คระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกาย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นอีก ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าดูครับ ขั้นแรกสุดก็คือไปเช็คแหล่งพลังงานหลักก่อน ซึ่งก็คือแผ่นหลังของเรา จากนั้นถ้ายังไม่ติดค่อยไปตรวจสอบวงจรเฉพาะจุด ซึ่งก็คือหน้าอกและศีรษะ เป็นตรรกะที่ตรงไปตรงมามากๆเลยครับ แต่มันก็มีคำถามสำคัญที่คาใจอยู่ใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ายังมีความหวังที่จะช่วยได้อยู่ แน่นอนครับว่ามันมีวิธีสังเกตอยู่ คำตอบมันอยู่ที่สีของใบหน้าครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนมาตรวัดพลังร้อน หรือพลังชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ถ้าใบหน้ายังดูมีสีเลือดฝาด มีสีชมพูอยู่ แสดงว่าร่างกายยังสู้ไหว ยังมีความหวัง แต่ถ้าเริ่มซีด เริ่มคล้ำแล้วเนี่ย นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานกำลังจะหมด แม้จะดูวิกฤต แต่ก็ยังต้องพยายามต่อไปนะครับ เพราะนี่คือตัวชี้วัดเลยว่า ความพยายามของเรามีโอกาสสำเร็จแค่ไหน พอพูดถึงเรื่องการช่วยชีวิตแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดมันไม่ใช่การรอให้เกิดเหตุขึ้นก่อน แต่คือการป้องกันครับ เรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนจากการช่วยเหลือฉุกเฉิน มาเป็นการดูแลในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง การป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยทำได้ง่าย ๆ ผ่าน 3 แนวทางหลักๆ เลยครับ คือการดูแลระบบประสาทส่วนกลางด้วยการกดนวดศีรษะ คอและหลังอยู่เป็นประจำ การเติมพลังงานจากภายนอกด้วยการประคบร้อน และที่สำคัญที่สุดเลย คือการสร้างพลังงานจากข้างใน ด้วยการปรับวิถีชีวิต อาหารการกิน และรักษาสภาพจิตใจให้ดีอยู่เสมอ มีประโยคนึงที่สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ ก่อนเกิดเหตุให้พึ่งพาการบำรุงรักษา แต่เมื่อเกิดเหตุให้พึ่งพาการกระทำนี่คือปรัชญาของการดูแลตัวเองเชิงรุกอย่างแท้จริงเลย และสุดท้ายครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย มันจะกลับมาสู่แก่นแท้ที่เป็นรากฐานของหยวนสือเตี่ยนทั้งหมดเลย นั่นก็คือเรื่องของพลังร้อนแห่งชีวิต หลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มีพลังร้อนก็รอด หมดพลังร้อนก็ม้วยมอด พูดง่ายๆก็คือพลังร้อนนี่แหละครับ คือตัวกำหนดสุขภาพและความมีชีวิตชีวาของเรา และจุดที่ผมว่ามันยอดเยี่ยมที่สุดของหยวนสือเตี่ยนก็คือ ศาสตร์นี้มันให้อำนาจแก่ทุกคนในการช่วยเหลือได้ทันทีเลยครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีเครื่องมือแพทย์อะไรที่ซับซ้อนเลย ขอแค่มีความรู้ที่ถูกต้องก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า การบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ คือการช่วยชีวิตที่ดีที่สุด ใช่หรือไม่ บางทีคำตอบของคำถามนี้อาจจะอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเรานี่เองครับ